เหี้ยโคตรดิ่งอะน้องดิ่งจัดอ่ะ ดิ่งเกินอ่ะ พี่เดี๋ยวพี่ว่าไปถ่ายคลิปมันดีกว่าตอนมันเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไปดิถ่ายเลยพี่
เราถ่ายเลยปะ
มึงเจอกู
เหี้ยไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ยมึงไม่ได้ว่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยมันเห็นว่ะเชี่ยให้ออกมาออกมาเชี่ยเชี่ยมันเห็นว่ะเชี่ยมันเห็นแล้วว่ะ
เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เมื่อถูกแบล็กเมลนะครับ ก็ให้เราควรแคปแชทไว้เพื่อเป็นหลักฐานต่อไปครับ และนำไปยื่นให้กับผู้มีอำนาจเช่นผู้ปกครองหรือคุณครูหรือสภตำรวจเป็นต้นไปครับ ครับ แล้วก็ข้อคิดที่เราได้รับจากเหตุการณ์นี้นะครับ ก็คือการที่เรานะครับ ไม่ควรไปแอบถ่ายคลิป หรือว่าถ่ายรูปหรืออะไรเป็นต้นนะครับ เกี่ยวกับผู้อื่นนะครับ โดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาต และเอาไปเผยแพร่ลงสื่อโซเชียลหรือสื่อสาธารณะ เพื่อดิสเครดิตเขาให้เขาเสียหาย และเพื่อประโยชน์ส่วนตนของตัวเรานะครับ และเราก็ควรป้องกันตัวเองนะครับ จากเหตุการณ์นี้ก็คือการที่เรานะครับ มีความระมัดระวังตัว แล้วก็เช็คสิ่งรอบๆตัวนะครับ ว่ามีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่า เช่นเขาจ้องจะทำร้ายเราตั้งแต่เนิ่นๆหรือเปล่าประมาณนี้ครับ